อาล่ะ
นี่แกเดินยังไงเนี่ยไม่ดูซ้ายดูขวาเลยนะ รถฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
คุณนั่นแหละชะนีผมทอง เปิดประตูเย็นของคุณเนี่ยไม่เห็นหรอว่าคนกำลังเดินมา
เฮ้ย มึงเรียกใครว่าชะนีผมทองวะฮะ
พี่ไม้ ลงไปจัดการมันเลย
ไอ้นี่มันหาเรื่องใส่ตัวซะแล้ว มึงเจอกู เฮ้ย เมื่อกี้มึงเรียกใครว่าไอ้ชะนีผมทองวะ มึงลองพูดใหม่ทีสิ
ฮัลโหลครับลูก
พ่อถึงไหนแล้วคะ วันนี้วันเกิดน้องชายนะ น้องร้องไห้หาพ่อตลอดเลย หนูกับแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ พ่อรีบกลับมานะ
จ้าลูก นี่พ่อกำลังจะกลับแล้ว เดี๋ยวลูกไปช่วยแม่เตรียมกับข้าวนะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงพ่อก็ถึงแล้ว ครับลูก เอ่อ คุณครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ กับเรื่องรถของคุณ ค่าเสียหายเท่าไหร่เดี๋ยวคุณบอกผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะชดใช้ให้
เออ ไม่เป็นไรครับคุณ ผมต่างหากที่ต้องขอโทษคุณ เรื่องรถเป็นรอยไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าให้ผมไปส่งโรงพยาบาลไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอบคุณนะครับ
เออคุณครับ เหล้าสองขวดของคุณราคาเท่าไหร่หรอครับเดี๋ยวผมชดใช้ให้
ไม่เป็นไรหรอกครับ จริงๆเหล้าสองขวดนี้ผมตั้งใจซื้อไปฝากเพื่อนนะครับ และที่ผมรีบกลับเพื่อที่จะกลับไปฉลองงานวันเกิดของลูก แต่ดันมาเจอเรื่องซะก่อน ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ
บางครั้งคนเราก็ไม่ควรที่จะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะครับ คุณว่าไหม
ใช่ครับ ยิ่งวัยทำงานอย่างเรา แล้วก็มีลูกมีครอบครัวที่จะต้องดูแล ที่จะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังดีๆครับ ถ้าไม่งั้นเกิดพลั้งมือไปทำอะไรที่ร้ายแรงขึ้นมา มันจะไม่คุ้มเอาทั้งสองฝ่ายนะครับ งั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
โชคดีนะครับคุณ
ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ
นี่พี่ไหม พี่ปล่อยมันไปแบบนี้ได้ยังไง ทำไมพี่ไม่สั่งสอนมัน ขอค่าชดใช้มันสิ
หุบปากเลยนะอิงฟ้า ขึ้นรถไป
พี่ไหม พี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย พี่ปล่อยมันไปง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง แล้วรอยที่รถเราล่ะใครจะรับผิดชอบ ทำไมพี่ไม่เรียกค่าเสียหายมันเยอะๆ
อิงฟ้า นี่คุณจะอะไรนั่งหนาเนี่ยฮะ กับเรื่องแค่นี้เอง อิงฟ้า ฟังพี่นะ เรื่องบางเรื่องถ้ามันไม่ได้ใหญ่โต เราก็ควรที่จะปล่อยผ่านนะ อย่าเอามาคิดมาก อย่างเรื่องเมื่อกี้ ถ้าพี่ทะเลาะกับเขา เกิดติดคุกติดตารางขึ้นมา ใครจะมาดูแลลูก ตอนนี้เราก็โตๆกันแล้วนะ ต่างคนต่างก็มีครอบครัวแล้ว ควรที่จะใช้เหตุผลในการแก้ปัญหานะ ไป กลับบ้านกันเถอะ ลูกรอกินข้าวอยู่
ค่ะ
เฟิร์นลูก
พ่อครับ
โอ้แม่อาบน้ำให้หรือยังอะลูกฮะหืม อ่ะพ่อซื้อขนมมาฝาก อาบน้ำหรือยัง ยังอะลูกไปกลับบ้านดีกว่านะลูกเนาะ อ้าย นี่กูเอาเมื่อไหร่จะคืนวะ หาตัวเจอสักทีนะมึงอ่ะ มึงรู้ไหม ว่ากูไปนอนรอนที่หน้าบ้านมึงหลายวันเลยนะ มึงจะหนีหนี้กูไปถึงเมื่อไหร่วะไอ้โซ่
เออ ไอโยเพื่อนรัก กูไม่มีเงินจริงๆนะเว้ย มึงให้เวลากูอีกสักสามอาทิตย์ได้ไหม กูจะหาเงินมาคืนให้มึงให้ได้
กูให้เวลามึงแล้วใครจะเป็นคนให้เวลากู คืนมาเลยนะ น่ะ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  มันจะรีบเก็บไปไหน เอาเงินส่วนที่มึงติดกูคืนมาเลยนะ
ไอโอ ที่จริงเงินก้อนนี้มันเป็นของบริษัทไม้แบบของกูอะ กูต้องเอาเงินไปเข้าธนาคารให้บริษัท กูคืนให้มึงไม่ได้หรอก ขอโทษนะเว้ย
กูไม่เชื่อ มึงคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จริงๆนะเว้ยโย
จะใช่เงินของมึงหรือว่าไม่ใช่ กูไม่สนหรอกนะ แต่กูจะเป็นต้องกินต้องใช้ เห็นใจกันหน่อยสิวะ คืนมาเลยนะ คืนมาไง คืนมาสิวะ
นี่คุณ นี่มันร้านอาหารนะ ถ้าคุณจะมาทะเลาะกันอะออกไปทะเลาะกันข้างนอกโน่น ไป
เจ๊ นี่เป็นเรื่องผมกับเพื่อนผมไม่ต้องมายุ่ง
แต่นี่มันร้านฉัน ถ้าคุณจะมาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วไม่สั่งอาหารเนี่ย ออกไปข้างนอกเลยค่ะ เชิญ ออกไป
ได้ งั้นเอาแบบนี้มาที่หนึ่ง
อืม
มึงไม่ต้องมาทำหน้าน่าสงสารเลยนะไอ้โซ่ มึงจะหลบหน้าหลบตากูไปถึงไหนวะ
ไอโย ที่จริงกูไม่ได้หลบหน้าหลบตามึงเลยนะเว้ยแต่สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย แม่กูป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล มึงก็รู้ว่าบ้านกูมีแค่กูกับแม่กูสองคน กูก็เลยต้องไปนอนเฝ้าแม่กูที่โรงพยาบาลอ่ะ
แล้วที่กูโทรไปแล้วมึงไม่รับสาย แชทก็ไม่อ่าน มันคืออะไรวะ ไหนมึงจะอ้างอะไรอีก
โซ่ นายไหวเปล่าเนี่ยฮะ
คุณไม้ครับ ไหวครับ
โซ่ นายทำงานสองกะสิบแปดชั่วโมงแบบนี้ นายจะทำไหวเหรอ
ไหวครับคุณไม้ครับ พอดีว่า แม่ผมอยู่ห้องฉุกเฉินหมอก็ไม่ให้เข้าเยี่ยม ผมมีเวลาว่างผมก็เลยอยากทำงานเต็มที่เพื่อหาเงินไปจ่ายค่ารักษาของแม่ครับ เดี๋ยวถ้าแม่ออกจากห้องฉุกเฉินมาผมคงต้องไปดูแลแม่จะไม่มีเวลามาทำงานต่ออีกอะ คุณไม้ครับ ให้ผมทำงานเถอะนะครับ
เมื่อวานนายก็วันหนึ่งแล้วนะโซ่ นายทำงานไม่พักผ่อนแบบนี้เดี๋ยวร่างกายพังขึ้นมาใครจะมาดูแลนาย
ไม่เป็นไรครับคุณไม้ ผมไหวครับ นะ
เออ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยล่ะ ทำงานให้เสร็จด้วย
ครับคุณไม้ ผมจะเร่งงานให้เสร็จเลยครับ
อืม
อ่ะ เอาไปจ่ายค่ารักษาให้แม่มึงไป แล้วเงินทั้งหมดที่มึงติดกูอ่ะ ทยอยคืนกูด้วย แล้วทำตัวให้หาเจอได้ง่ายๆหน่อย ไปละ
เอ้า คุณ แล้ว กับข้าวที่คุณสั่งฉันล่ะ
ผมไม่หิวแล้วเจ๊ ให้เขากินไปครับ
เออโย แต่ กูอิ่มแล้วนะ มึงมากินก่อนไหมอ่ะ
ไม่เอาอะ มึงก็ห่อไปที่โรงพยาบาลสิ ต้องไปเฝ้าแม่ไม่ใช่หรอ ไปละไปแล้วนะครับเจ๊
คุณงั้นเดี๋ยวฉันเอาไปห่อให้นะคะ
ครับเจ๊
ไอโย นี่กูมานั่งรอหน้าบ้านมึงตั้งสามชั่วโมงแล้วนะ ครบกำหนดสัญญาที่มึงต้องชำระหนี้กูแล้ว มอไซค์ที่มึงมาขัดดอกกูยังไม่พอค่าดอกเบี้ยที่มึงยืมเงินกูไปเลย ถ้าวันนี้มึงไม่คืนเงินกูนะ โฉนดที่ดินบ้านมึงอะ ไปเอาออกมา ไปเอาออกมาสิ
เออคุณอิงฟ้าครับผมขอเวลาอีกสามเดือนได้ไหมครับแล้วผมจะรีบหาเงินทุกบาททุกสตางค์มาคืนให้คุณอิงฟ้าเลยนะครับ
สามเดือนงั้นเหรอ สามวันกูก็ไม่ให้ จะจ่ายหรือไม่จ่าย
แต่ว่าตอนนี้ผม
กมล
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่พวกแกทำอะไรเพื่อนผม
กูมาทวงหนี้ ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงก็ถอยไปอย่ามายุ่ง กมล
เดี๋ยวก่อน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถอยไปไกลๆเลย เพื่อนผมติดหนี้พวกคุณเท่าไหร่
สองแสน
สองแสน อ่ะ
นี่ครับเจ๊
ครบ ไป
เฮ้ยเพื่อน มึงเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าวะ
นิดหน่อยวะ เออนี่โซ่ ไอ้เงินก้อนนั้นอ่ะ เป็นเงินที่กูให้มึงให้มึงไปรักษาแม่มึงไม่ใช่เหรอวะ แล้วมาช่วยกูทำไมวะ
ไอโย ที่จริงแล้วเงินก้อนที่อยู่ร้านอาหาร มันไม่ใช่เงินของบริษัทหรอกนะเว้ย มันเป็นเงินที่กู ขายบ้านและที่ดินได้ เพื่อที่จะเอาไปจ่ายค่ารักษาแม่กู กูกลัวมึงมาทวงกูอ่ะกูก็เลย โกหกมึงอ่ะ แต่ กูก็ไม่คิดนะเว้ย ว่าในวันที่กูลำบากที่สุด มึงยอมที่จะติดหนี้เพื่อที่จะมาช่วยเหลือกูอ่ะ แล้วมึงจะให้กูมาเห็นมึงโดนเขากระทำแบบนี้จะได้ไงวะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เงินกูก็ยังเหลือพอจ่ายค่ารักษาแม่กูอยู่ กู ขอโทษด้วยนะเว้ยที่ต้องทำให้มึงลำบาก
โซ่พูดอะไรของมึงวะ เราเป็นเพื่อนกันด้วย งั้นเอางี้ ถ้าแม่มึงหายดีเมื่อไหร่ มึงย้ายมาอยู่กับกูเลยด้วย เราจะสู้ไปด้วยกัน
จริงเหรอวะเพื่อน
เออ
เราจะสู้ไปด้วยกัน ขอบใจมากเลยเพื่อน
ไปเข้าบ้านดีกว่า โคตรเจ็บเลยบริการมันแรงโคตรเยอะ
ไม่เป็นไรนะเว้ย วันๆเอาแต่กินกินนอนนอนช่วยงานอะไรก็ไม่ได้ เลี้ยงข้าวสุกเปล่าๆแบบนี้ต้องเอาไปทิ้งวัด
ต้องเอาไปทิ้งวัด
เฮ้ยพี่โซ่ พี่ ปล่อยนี้นะ พี่จะทำอะไรลูกฉันฮะ เป็นไรไหมลูก ไปวิ่งเล่นในบ้านก่อนนะลูก อืมไอพี่โซ่
อ๋อ อ๋อปล่อย
เมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะ
ก็ว่าจะเอาไอ้แมวเนี่ยไปปล่อยวัดนะสิ
ปล่อยวัดปล่อยวัดงั้นเหรอฉันจะเอาพี่นี่แหละไปปล่อยวัดอ่ะ
มึง จิ๊บนี่
พี่โซ่ ฉันถามพี่ดีๆนะนี่พี่แต่งตัวแบบนี้นี่พี่จะไปไหนเนี่ย
ตอนแรกก็ว่าจะเอาแมวเนี่ยแหละไปปล่อยวัด ตั้งแต่มีแมวตัวนี้นะ วันๆก็ลูกลูกลูก
พี่โซ ฉันถามพี่ดีๆนะ ว่าพี่แต่งตัวแบบนี้พี่จะไปไหน
พอดีพี่ไม้เขามีงานให้ทำน่ะจิ๊บ พี่ว่าจะไปช่วยงานเขาหน่อย
นี่พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าพี่โซ
ลืมอะไรอ่ะจิ๊บ
พี่นี่เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ รับปากอะไรฉันก็ลืมทุกที
ไม่เอาน่ะจิ๊บ ก็ทุกวันนี้งานพี่มันยุ่งไง พี่ก็ต้องมีลืมบ้างสิ
แต่พี่รับปากฉันไว้แล้วนี่ว่าจะพาฉันไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งอ่ะ
อ๋อเรื่องนี้นี่เอง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอพี่ไปทำงานกลับมาก่อนค่อยว่ากัน
พี่โซ ในสายตาพี่เนี่ยฉันมันไม่สำคัญเลยใช่ไหม
จิ๊บ ในชีวิตของพี่เนี่ย จิ๊บก็ต้องเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่อยู่แล้วสิ
อืม
เอานะ อ่าอ่าอ่าหอมแก้มก็ได้อะ
ไม่ต้องเลยนะ เป็นแบบนี้ทุกที เรามีเรื่องกันทีไรพี่ก็มาง้อฉันแบบเนี้ย แต่ฉันขอบอกไว้เลยนะว่าครั้งนี้ไม่ได้ผลหรอก
อืมไม่เอานะจี๊บ งั้นเดี๋ยวรอพี่ไปทำงานก่อนนะกลับมาแล้วค่อยว่ากัน ไปหาเงินก่อน
เอา
ไปละ
พี่โซ พี่โซ
โซ่ วันนี้นายทำคนเดียวไปก่อนนะ พี่จะเข้าไปทำธุระในเมืองก่อน ส่วนเรื่องค่าแรงเดี๋ยวพี่จะเพิ่มอีกสองร้อย
ได้ครับพี่ไม้วางใจได้เลย
อืมฝากด้วยล่ะ ไปนะ
ครับ
จิ๊บ จิ๊บ
อ้าว
ฉันเอาพัสดุที่แกฝากเอามาให้น่ะ
ขอบใจมากเลยนะ
ไปเราไปช้อปปิ้งกันเถอะ
แกไปก่อนเลย ฉันรอพี่โซ่เขากลับมาก่อนน่ะ พี่โซ่เขาสัญญากับฉันว่าจะพาฉันไปเดินเที่ยวช้อปปิ้ง แต่ไม่รู้ว่าจะพาไปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แกนะแก นี่ทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหม
อืมก็นิดนึงอ่ะ แกไปก่อนเลยนะพอดีว่าฉันมีงานอย่างอื่นต้องทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะเลยเพราะว่าวันเนี้ยฉันจะทำงานบ้านฉันจะทำให้สะอาดทุกซอกทุกมุมไปเลย ให้พี่โซเขาคิดได้บ้างว่าถ้าไม่มีฉันอยู่ที่เนี่ยบ้านก็คงไม่เป็นบ้านหรอก
อืม งั้นฉันไปก่อนนะ
โซ่ งานเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับพี่ไม้ พรุ่งนี้ไม่ต้องจ้างใครมาอีกแล้วนะผมจัดการให้เรียบร้อย
ดีมาก เออ แล้วส่วนเงินจะให้พี่โอนเข้าบัญชีเดิมเลยไหม
ใช่ครับบัญชีของภรรยาผมได้เลย
ได้ อ่ะ นี่ ผลไม้ที่พี่ซื้อมาฝาก อ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อืม กลับบ้านก็กลับดีๆนะ
ได้ครับขอบคุณมากนะพี่ไม้
อืม
ถ้ามีงานอะไรก็เรียกผมได้ตลอดเลยนะครับ
ได้ ถ้ามีเดี๋ยวพี่จะเรียก
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ กลับดีๆนะ
โห ทำไมบ้านสะอาดอย่างเงี้ย จิ๊บทำความสะอาดบ้านเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนทำความสะอาดเอง ทีนี้พี่เห็นหรือยังว่าถ้าบ้านหลังเนี้ยนะไม่มีฉันอยู่ก็คงไม่สะอาดสะอ้านแบบนี้หรอก
จ้าแม่คุณเออจิ๊บ พี่ไปช่วยงานพี่ไม้เขามาเขาให้ผลไม้มากินด้วย บอกให้พี่หน่อยสิพี่หิว
ได้สิ
นี่จิ๊บ มือจิ๊บไปโดนอะไรมา
อ๋อ เมื่อกี้ฉันล้างจาน แล้วตอนเก็บจานฉันไม่ทันระวัง มันก็เลยบาดมือเอาน่ะ
ทำอะไรไม่ระมัดระวังเลย เนี่ยแล้วเจ็บมากไหมเนี่ยไหนพี่ขอดูหน่อย
โอ๊ย ไม่เป็นไรมากหรอกพี่ แผลแค่นิดเดียว ไกลหัวใจเยอะ
อืม แน่ใจนะ
อืม
แล้วอย่ามางอนล่ะ อ่ะจิ๊บ ไปไหนๆพี่ก็กลับมาละ เราไปเดินห้างกัน
โหพี่โซ่ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไปเอาป่านเนี้ยร้านเขาก็ปิดหมดแล้ว
เออเนาะ มันก็เป็นอย่างที่จิ๊บว่านั่นแหละ งั้นพรุ่งนี้เราค่อยไปนะ นี่จิ๊บ พี่ต้องขอบใจจิ๊บมากเลยนะ ที่เข้าใจพี่ และช่วยแบ่งเบาภาระงานบ้านของพี่เนี่ย
พูดอะไรแบบนั้นล่ะ เราเป็นสามีภรรยากันนะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วสิ
จ้า ถ้าเรารู้จักช่วยเหลือกันดูแลซึ่งกันและกันเอาใจใส่กันแบบนี้ทุกๆวัน ในวันข้างหน้าของเราต้องดีขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนที่ผ่านมา จากที่เราไม่มีบ้าน เราก็มีบ้าน ที่พอให้เราอยู่กันสองคน มีรถขับเหมือนคนอื่นเขา แต่เราไม่ต้องไปติดหนี้
รู้แล้วล่ะนะ แต่ก็ไม่ได้ออกไปเดินเที่ยวช้อปปิ้ง ไม่ได้ไปกินอะไรอร่อยอร่อยเหมือนคนอื่นเขาบ้างเลย
เอานะจี๊บ
แต่ฉันก็ขอบคุณพี่มากเลยนะที่พี่รู้จักวางแผนอนาคตของเราสองคนน่ะ
จ้า ก็เพื่อครอบครัว เพื่อเมียเพื่อลูกของเราไง แต่ไม่ใช่ลูกที่วิ่งไปวิ่งมาทุกวันนี้นะ ลูกในอนาคต
พูดอะไรแบบนั้นล่ะ แมวอ่ะก็ลูกเราสองคนเหมือนกันนะ
เออ สักวันนะจะเอาไปปล่อยวัดเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ย นี่ไปไปทานข้าวได้แล้วฉันทำกับข้าวไว้รอพี่ตั้งหลายอย่างแน่ ไป